อายุประมาณกี่ปีครับ
ครับก็ ขอแนะนำว่าต้นกระท่อมครับ ต้นนี้อายุประมาณ สี่สิบ ปีครับ ก็ ต้องขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านครับที่ปลดล็อกกระท่อมเพราะเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งครับที่ พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรเราใช้ กินหรือรับประทาน ออยู่ทุกวันครับหนึ่งเป็นแก้โรคเบาหวานความดัน นะครับและก็โรคเกี่ยวกับไขข้อต่างๆ ต้นนี้ครับ แต่ก่อน มีทางเจ้าหน้าที่ให้มาโค่นแล้วครับแต่ว่าพอดีบรรพบุรุษหรือว่าพ่อปู่ย่าตายายของผม ได้ มีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตและก็โรคเบาหวาน ก็ได้ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ว่าขอได้ไหมว่า เว้นไว้สักต้นหนึ่งเผื่อเป็นยาสมุนไพร ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ พูดอย่างนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็เห็นด้วยเราก็เลยเว้นไว้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ ปลดล็อกกระท่อม คือสส ณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ พรรคภูมิใจไทยที่มาทำ ประชาคมที่ทุ่งแหลโมเดล เมื่อครั้งก่อนก็ได้